ครั้งหนึ่งวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกให้นักบินส่วนตัวของเขาเขียนสิ่งที่อยากทำมากที่สุดในชีวิตมา ยี่สิบ อย่าง เมื่อนักบินเขียนมาวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าวงมาแค่ ห้า ข้อที่สำคัญที่สุด หลังจากนั้นนักบินก็วงมา ห้า ข้อ วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ถามอีกว่า และอีก สิบห้า ข้อคุณควรจะทำยังไง นักบินตอบว่ามีเวลาว่างค่อยมาทำ วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าไม่ใช่ ตราบใดที่คุณยังทำ ห้า ข้อนั้นไม่สำเร็จ คุณไม่ต้องไปแตะ สิบห้า ข้อนั้นเลย คุณพอ get เรื่องที่ครูคีโอเล่าฟังไหมคะ นั่นหมายความว่าโฟกัสก็คือการเลือก โฟกัสคือการฝึกฝน ไม่ว่าวันนี้โฟกัสของคุณจะมีมากหรือน้อยเพียงใด คุณสามารถเพิ่มมันได้ ขอแค่คุณตั้งใจทำคุณลองนำกระดาษมาหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็ลอง list สิ่งที่คุณอยากทำในตอนนี้ออกมา แล้วก็ให้วงไว้เหลือ ห้า ข้อที่สำคัญที่สุด ลองลงมือทำ ห้า ข้อนั้น พอหลังจาก ห้า ข้อนั้นเสร็จแล้ว คุณค่อยไปทำ สิบห้า ข้อที่เหลือ ถ้าใครทำได้ยังไงแชร์ให้ครูคีโอรู้หน่อยนะคะ อี พี นี้มาสั้นๆแค่นี้แหละ เพราะแค่อยากจะมาแชร์วิธีการโฟกัสที่ถูกวิธีและได้ผล ใครลองไปทำแล้วได้ผลยังไง แชร์ครูคีโอรู้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย